สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากราฟไม้กันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ใช้ตอสามเหลี่ยมแบบรอบที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเจ้านี่เลยนะครับ ตอบลูนะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีของเขาเนี่ยจะออกเป็นแบบสีฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อยนะครับ ก็เลยเรียกว่าตอบลูเนาะ เดี๋ยวเรามารู้จักตอบลูกันก่อนดีกว่า ตอบลูเนี่ยก็เป็นแคคตัสชนิดหนึ่งเนาะ มันถึงกราฟกับแคคตัสด้วยกันได้นะครับ ลักษณะการจ่ายอาหารให้หัวไม้นะครับ เขาจะจ่ายอาหารให้หัวเนี่ยช้ากว่าตอสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าทรงหัวไม้ที่ออกมาเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะครับ ก็คือทรงเนี่ยจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากต้นแม่มากครับผม ซึ่งจะเหมาะกับแมมมิลาเรียนะครับ แล้วก็ไม้พวกสายพันธุ์ที่มันมีลวดลายเยอะๆนะครับ ลายของเขาเนี่ยจะสวยกว่าการกราฟตอสามเหลี่ยมเนาะ หลักในการกราฟตอบลูนะครับ ก็เหมือนกับตอสามเหลี่ยมตอทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คือเราจะวางท่อน้ำเลี้ยงของหัวไม้นะครับ ให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงของตอเนาะ แล้วเราก็ติดสกอตเทปนะครับ แล้วก็รอให้แผลเขาแห้ง ขั้นแรกเราก็เปลี่ยนใบมีดก่อน ผมจะใช้เป็นใบมีดคัตเตอร์เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าผมถนัด ใครถนัดมีดใหญ่หรือว่าใช้มีดที่เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาที่ถนัดมือเลย แต่ว่าเวลาเราเลือกใช้มีดนะครับ เราก็ควรที่จะเลือกใช้มีดที่มันสะอาดสะอาดแล้วก็คมๆนะครับ เพราะว่าเราต้องปาดตอทีเดียวให้ขาดเลยเนาะ ก่อนจะกราฟนะครับ อมก็จะเปลี่ยนใบมีดทุกรอบเลยเนาะ แล้วก็เอามีดใหม่เนี่ยชุบแอลกอฮอล์เพื่อเช็ดพวกคราบน้ำมันแล้วก็เชื้อโรคต่างๆที่อาจจะติดอยู่ในใบมีดนะครับ ส่วนหัวไม้ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับ ชื่อว่า Mammillaria Lenta นะครับ Mammillaria Lenta นะครับ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งแมมเลยนะครับผม เพราะว่าเขาสวยมากเลยเนาะ แล้วดอกเขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เป็นดอกสีขาวเนาะ แล้วโดยลักษณะของเขานะครับ Mammillaria Lenta เนี่ยจะโตช้ามากๆนะครับ อันนี้อายุได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ไซส์ยังไม่ไปไหนเลยนะฮะ ซึ่งเขาก็เหมาะกับตอบลูนะครับ เพราะว่าตอบลูเนี่ยจะส่งให้ทรงของไม้เนี่ยสวย แต่ว่าจะโตเร็วกว่าไม้รากแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกราฟกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็หั่นตอบลูก่อนเลยนะครับ หั่นทีเดียวให้ขาดเลยเนาะ หั่นตรงๆด้วยนะฮะ อ่า เราก็จะได้สองท่อนแบบนี้นะครับ ส่วนตรงหัวตรงนี้ครับ เราก็สามารถเอาไปปลูกเอาไปชำต่อได้นะครับ อย่าไปทิ้งเนาะ หน้าตัดของตอบลูนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ปาดเหมือนตอสามเหลี่ยมเลยนะครับ ปาดข้างๆออกนะครับ ทำเหมือนตอสามเหลี่ยมเลยนะครับ เวลาที่เราจะกราฟตอบลูนะครับ เราควรที่จะอัดน้ำให้เขาก่อนนะครับ ให้เขาแบบตึงๆแข็งๆเลยนะ เพราะว่าเวลาเรากราฟตอบลูเนี่ย ผิวของเขาเนี่ยจะยุบลงไปครับ แล้วก็ทำให้หัวไม้ดีดออกนะครับ แล้วก็เวลากราฟตอบลูเนี่ย เราหั่นพูของเขาเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็หั่นข้างๆพูอีกนิดนึงนะครับ นี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยหั่นข้างๆพูออกนะฮะ เขาจะเรียบแล้วก็แผลสวยขึ้นนะครับ แล้วก็กันความชื้นได้ด้วยเนาะ แล้วเราก็หั่นหัวของเลนต้าต่อเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปาดทีเดียวแบบตรงๆให้ขาดไปเลยเนาะ เราก็จะได้หัวไม้แบบนี้มานะครับผม เดี๋ยวผมขอปาดต่ออีกรอบนะครับ รู้สึกว่ามันยังไม่ตรงสักเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะฝานในตรงนี้ออกไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราปาดหัวตอแล้วก็ตัวไม้ของเราเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วางหัวไม้นะครับ ให้ตรงกับท่อน้ำเลี้ยงของตอเลยนะครับ อ่า แล้วก็หมุนหมุนเขานิดนึงนะฮะ ทำเหมือนตอสามเหลี่ยมเลยนะครับ เราหมุนเพราะว่าเราต้องการจะไล่ฟองอากาศข้างในออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้ามีฟองอากาศอยู่ข้างในเนี่ย หัวไม้มันอาจจะดีดออกได้เนาะ ก่อนเราจะติดสกอตเทปนะครับ เราก็อาจจะลบพวกแว็กซ์ตรงผิวของเขาออกด้วยการลูบๆออกนะครับ เพราะว่าถ้ามีแว็กซ์อยู่เนี่ย มันอาจจะทำให้สกอตเทปหลุดได้นะครับ โอเค น่าจะได้ละ แล้วก็แปะสกอตเทปลงไปเลยนะครับ เทปแรกยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่จัดให้เขาอยู่ตรงกลางตอพอ แล้วก็ลูดลงไป แล้วก็เทปที่สองนะครับ แล้วก็กดให้เขาสนิทกับตอนะครับ กดให้ตึงมือนะครับ อย่ากดแรงเกินไปเนาะ ไม่งั้นหัวไม้เนี่ยจะได้รับความเสียหายเนาะ แล้วก็อาจจะเน่าได้นะครับ แล้วก็เทปที่สามนะครับ ก็แปะให้มันชัวร์ๆเลยนะครับ มีกี่ภูก็แปะไปได้เลยนะฮะ โอเค แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราแปะสกอตเทปนะฮะ สังเกตตรงนี้นะครับ ผมจะพยายามให้มีช่องลมนะครับ ให้ลมเนี่ยไหลผ่านเข้าไปได้เนาะ ตรงแผลเขาเนี่ยจะได้แห้งเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราแปะตรงข้างๆลำต้นด้วยนะครับ เพื่อเป็นการล็อกสกอตเทปให้อยู่เนาะ หรืออันนี้ใครจะไม่แปะก็ได้นะครับ แต่ว่าอมชอบแปะไว้เนาะ เพราะว่ามันชัวร์กว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกราฟตอบูนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube แคคตัสช่างภาพของโอมไว้ด้วยเนาะ สำหรับวันนี้โอมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ